10:10 น.สวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะวันพฤหัสบดีที่2ตุลาคม2568ครับก็อยู่ด้วยกัน 10 โมงถึง 11 โมงนะฮะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz นะครับกับผมณัฐพงศ์ธีรภัทรานนท์นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีนะก็มีประเด็นที่ต้องตามดูเรื่องทองก่อนนะผมตอนนี้หลายคน มีคำถามนะถามถึงเรื่องของราคาทองคำเนี่ยโอ้โหมันทำไม ทะลุทะลวงขนาดนี้นะแล้วก็ทำนิวไฮตลอดนะครับ ล่าสุดฮะของสมาคมค้าทองคำนะมีการประกาศราคามาช่วง 9:07 น.นะ วันนี้ปรับตัวลดลงไปนะจากราคาปิดเมื่อวาน250บาทต่อบาททองคำนะครับทำให้ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ 59,200 บาทขายออกที่ 59,300 บาทครับแล้วก็ทองรูปพรรณ ขายออกอยู่ที่ 60,100 บาทนะครับส่วน หุ้นนะหุ้นเมื่อเช้าเนี้ยผมเช็คก่อนเข้ารายการนะก็เปิดตลาดมาดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าทิศทางนะวันนี้สองวันนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าดูนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าไม่ใช่ขออภัยวันพรุ่งนี้ครับวันที่3นะวันที่3ตุลาคมวันที่4ตุลาคมแถวๆเนี้ย ท่านนายกนะจะเดินทางไปจังหวัด ชายแดนนะไทยกัมพูชานะก็คงจะไปหลายที่แหละนะคงจะไปบุรีรัมย์คงจะไปสุรินทร์หรือถ้ามีโอกาสก็คงจะต้องไปดูแถวๆนั้นนะเพราะว่า เรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ยนะยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะแต่ว่าของเราที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเนี่ย คือที่ชัดเจนที่สุดนะเมื่อวานเนี่ยทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสเนี่ยนะก็พูดถึงเรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัส อันนี้ผมว่าชัดที่สุดแล้ว ว่าจะใช้เงินจากที่ไหนอันที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่าจะให้ ใคร ก่อนหลังยังไงแล้วก็จะต้องลงทะเบียนยังไง คือต้องเรียนคุณผู้ฟังอย่างนี้นะครับโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ย ต้องแยกออกจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีรายได้น้อย ที่ทางรัฐบาล ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นึกออกใช่ไหมฮะที่มีการใช้งบประมาณปี 2568 อันนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่ล่ะ 20,000 กว่าล้านเพราะว่ามีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณ 13,400,000 คนสำหรับผู้ที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีรายได้น้อย นะแล้วเขาจะเติมเงิน ให้ 2 เดือนนะฮะ พฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมเดือนละ850 บาท เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีรายได้น้อยนะถ้ามี อยู่เดิม300นะก็ top up ไปอีก850ก็จะเป็น 1,150 บาท เดือนธันวาคมก็เช่นเดียวกัน อันเนี้ยใช้สำหรับงบประมาณปี 2568 ไม่ได้เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง plus แต่ว่ามันเป็นขาของการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกัน ถามว่าไปใช้ยังไง ทาง ทั้งคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีทั้งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าโฆษกรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าใช้เหมือนที่เคยใช้ คือถ้าคุณจะต้องไปซื้อของนะกะปิน้ำปลาอะไร เครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ย ที่ร้านที่คุณไปใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้คุณก็ไปใช้ตามนั้น แต่ว่าใช้ภายในเดือนนั้นนะหมดไม่มีหมดก็คือหมดนะถ้าเหลือไม่มีการสมทบนะมาใช้เดือนต่อไปไม่มีอันนี้คือขาของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีรายได้น้อย ส่วนคนละครึ่ง plus นะอันนี้เป็นสำหรับประชาชนชนชั้นกลาง คือหรือพูดง่ายๆคือประชาชนคนทั่วไปอ่ะ ที่ไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกไหมฮะเพราะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ต้องไปลงทะเบียนต้องเป็นคนจน ต้องไปลงทะเบียนว่ารายได้ต่อตัวเองเท่าไหร่รายได้ต่อครอบครัวเท่าไหร่อันนั้นตัดไป ก่อนหน้านี้เขาก็เคยได้ด้วยเงิน 10,000 บาทเขาก็ได้ไปแล้ว นะแต่สำหรับโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ย จะเป็นส่วนของการใช้งบประมาณปี 2569 เดี๋ยว จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า วันอังคารหน้าวันที่เท่าไหร่คุณก็ดูแล้วกันผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันที่7ตุลาคม นะใช้วงเงินประมาณสัก 44,000 ล้านบาทนะ ถามว่า มาจากไหน งบกระตุ้นเศรษฐกิจครับปี 2569 ที่มีอยู่ 25,000 ล้านแล้วก็งบกลางนะที่สามารถเจียดนำมาใช้ สำหรับเรื่องนี้ได้เนี่ยนะบอกว่าจะใช้ประมาณสัก 19,000 ล้านเบ็ดเสร็จก็คือประมาณสัก 44,000 ล้าน หลังจากนั้นนะเข้าสู่ที่ประชุมครม.นะก็แบ่งเป็น2ขานะฮะ ผู้ที่ยื่นบัญชีหรือว่ายื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ใช้เกณฑ์นะฮะสำหรับ ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ปี 2567 เฉพาะยื่นแบบนะคือยื่นไปแล้วได้คืนยื่นไปแล้วจ่ายเพิ่ม กลุ่มนี้ได้หมด แต่ต้องไปลงทะเบียน นะเขาจะให้ 2,400 บาท นะเช่นเดียวกันนะ ถ้าไม่ได้อยู่หรือว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มของการยื่นแบบ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 2567 อันนี้เป็นทั่วไปมีอยู่ประมาณสัก9ล้านคนกลุ่มแรกประมาณ11ล้านคน อันนี้จะได้ 2,000 บาทแล้วเวลาซื้อของก็คือคนละครึ่ง 50-50 ขบวนก็เหมือนกัน 2,400 แต่ว่าเป็น 50-50 นะฮะคือถามว่ามันก่อนหน้านี้มันบอก 60-40 มันคืออะไรก็คือเขาไป top up เงินให้ไง นึกออกใช่ไหมฮะ ก็60ก็คือไป top up เงินให้จากเดิมคุณจะได้ 2,000 บาทก็ให้ไปเป็น 2,400 บาท กรอบเวลาจะต้องทำยังไงต่อไป หลังจากผ่านที่ประชุมครม.วันที่7ตุลาคมนะ15ตุลาคมนะครับอันนี้จะให้ร้านค้า ไปลงทะเบียน ร้านค้าขนาดเล็กร้านค้าที่อยู่ในแบบภาษีก็ได้นะแต่ว่าต้องไม่เกิน30ล้านบาท พวกไอ้ร้านสะดวกซื้อนะซุปเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตพวกนี้ไม่ให้ไม่อนุญาต เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเขาจะให้เฉพาะพวกร้านค้าขนาดเล็ก หาบเร่แผงลอยเหมือนเดิมนะอันนี้จะไปลงทะเบียนวันที่15ตุลาคม ส่วนประชาชนทั่วไป first come first serve นะครับ <laughs> ใครลงทะเบียนก่อนได้ก่อนนะครบเกณฑ์20ล้านเขาก็ปิดบัญชีเลยนะ อันนี้ให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่20ตุลา ถึง26ตุลาคม2568เนี่ยอัปเดตล่าสุดถามว่าใช้เงินเมื่อไหร่29ตุลาคม2568อันนี้สำหรับเรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัสนะ ส่วนจริงๆนโยบายของ ทางรัฐบาลเนี่ยภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีคลังเอกนิติเนี่ย ผมว่ามีประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องนะ ยกตัวอย่างอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะที่มันเกี่ยวพันกับพวกเรานี่แหละพวกเราก็โอ้โหเพิ่งผ่านวันที่1ตุลาคมมาหมาดๆใช่ไหม1กับ16ตุลาหรือว่า1กับ16กลางเดือนเนี่ยมันเป็นความหวังของ คนทั่วไปนะแบบจะได้ตังค์โดยที่ไม่ต้องออกแรงเนี่ยไม่ต้องทำงานเนี่ยนะ แต่ก็เสียตังค์ได้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ได้อย่างเดียว เห็นว่านะว่าจะให้ ทางปลัดกระทรวงการคลังไปพิจารณาหน่อยว่ามันจะใช้วิธีการที่คนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอะแบบดิจิตอลอะ ที่ซื้อผ่านเป๋าตังอะที่เราเรียกกันว่า L6 อะนะบอกจะทำยังไงนะให้มันมีลักษณะเป็นการเก็บออมได้เหมือนกัน เผื่อ อะไรเผื่อไว้ใช้ตอนเกษียณนะ บอกว่าคร่าวๆเนี่ยให้ยึดรูปแบบคล้ายๆกับพวก RMF ก็คือถ้าซื้อตั้งแต่อายุน้อยๆนะกว่าจะไปถอนเงินคืนได้แต่มันจะได้ทั้งก้อนหรือไม่ได้ทั้งก้อนนี่เดี๋ยวรอดูว่าเขาไปออกแบบก่อนนะ อันนี้บอกว่าเนี่ยถอนเงินได้ก็คือต้องอายุ55ปีก่อน ส่วนใครที่มีอายุเกิน56 57 58 59ก็ซื้อได้ไหมซื้อได้ นะแล้วก็จะมีการคืนให้ได้ไหมสำหรับเกษียณเนี่ยคืนได้นะแต่ว่าต้องถือ5ปี คือพูดง่ายๆรูปแบบเนี่ยผมเข้าใจว่า แทบจะไม่แตกต่างจากหวยเกษียณ แต่ว่าหวยเกษียณนี่เป็นเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาติแต่อันนี้เป็นเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ไม่รู้ละนะอาจจะ เดินหน้าถอยหลังอะไรยังไงทั้งสองอันหรือว่าจะทำทั้งคู่ควบคู่กันไปหรืออะไรยังไงกันอันนี้เดี๋ยวต้อง รอรัฐบาลชัดๆอีกทีนึงนะจริงๆก็มีนโยบายอื่นนะผมพยายามหาของที่มันเกี่ยวข้องกับเราแล้วฟังง่ายๆคุยง่ายๆนะแล้วก็เราจะได้ตามกันแบบ ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับอ่ะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะส่วนของเรานะนอกเหนือจากนี้นะครับวันนี้2ช่วงรายการนะช่วงแรกเจาะเศรษฐกิจนะเดี๋ยวจะดูเรื่องของเศรษฐกิจอาเซียนสักนิดหนึ่ง ส่วนช่วงที่2ฮะเรื่องของ ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะอันนี้จะคุยกับ คนที่เขาอยู่ในตลาดพันธบัตรซะหน่อยนะยอดขายบอนด์ไทยในตอนนี้เห็นว่า ต่างชาติมีขายสุทธินะเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับ ธนาคารออมสินครับเขามอบเอกสิทธิ์เหนือระดับครับมีบ้านหรูหลังใหญ่นะกับสินเชื่อ GSB Grand Home Plus จากธนาคารออมสินนะวงเงินกู้ตั้งแต่7ล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.99% ต่อปี3เดือนแรกนะอันนี้กรณีสำหรับดอกเบี้ย 0.99% นอกเหนือจากนี้นะเขาบอกว่าดอกเบี้ยคงที่นาน3ปีนะฮะแล้วก็สนับสนุนค่าจดจำนอง สูงสุดนะที่ 200,000 บาทอันนี้ให้ยื่นกู้ได้แล้วนะฮะที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะจนถึง30ธันวาคม 2568 นะครับหรือว่าดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็คือ www.gsb.or.th นะครับหรือว่าสอบถามได้ที่ GSB Contact Center 1115 นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ เมื่อวานนี้ครับทางด้านของ พลตำรวจเอกณัฐธร เพาะสุนทรนะครับกสทช.นะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับได้มีการบรรยายในหัวข้อความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกับอาชญากรรมยุคใหม่นะครับ โดยความร่วมมือนะเป็นการร่วมมือระหว่างกสทช.และก็ตำรวจ ให้กับทางผู้นำหน่วยนะระดับผู้บัญชาการหรือว่าเทียบเท่าแล้วก็ระดับผู้บังคับการหรือเทียบเท่านะประจำปีงบประมาณ 2569 นะครับโดยมีนายพลตำรวจระดับหัวหน้า หน่วยงานจากทั่วประเทศเข้าฟังนะ กว่า 338 นายนะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่อาคารศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการนะครับทั้งนี้ความก้าวหน้านะทางเทคโนโลยีโทรคมนาคมเนี่ยก็ทำให้วิถีชีวิตของคนเนี่ยนะเปลี่ยนไปนะมาอยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้นนะแต่ว่าอาชญากรรมยุคใหม่ก็มีการปรับรูปแบบเหมือนกัน นะ เป็นอาชญากรรมที่ไร้พรมแดนนะยากที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะจะแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็โดยลำพังนะฮะก็เลยเป็นความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงานนะครับแล้วก็ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์อาชญากรรมออนไลน์มีความรุนแรงสูงขึ้นนะตำรวจแล้วก็ทางสำนักงานกสทช.ก็ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดนะเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นนะครับในการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการแก้ไขกฎหมายแล้วก็ออกแบบออกมาตรการต่างๆเพื่อระงับยับยั้งอาชญากรรมประเภทนี้นะครับ ส่วนวันนี้ครับมอบเป็นกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์จำนวน1รางวัลนะครับคำถามง่ายๆครับธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อ GSB Grand Home Plus จากธนาคารออมสินอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะใน3เดือนแรกเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วนะครับผู้โชคดีนะสำหรับเมื่อวานนี้คุณสุชาดาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนเรื่องของเศรษฐกิจอาเซียนทางรอดอาเซียนจะเป็นยังไงในภาวะที่ต้องบอกว่าทั้งตัวเลขส่งออกนำเข้านี้ไม่เป็นใจนะเพราะว่าส่งออกไปสหรัฐแน่นอนนะติดเรื่องของภาษีนำเข้าจากจีนโอ้โหสินค้าเขาทะลักเข้ามานี่เป็นปัญหานะเดี๋ยวเราคุยกับทางรองผู้อำนวยการทางสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะท่านรองวิมลปั้นคงนะฮะสวัสดีครับรองครับ
สวัสดีครับคุณรัฐพงศ์ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับรองครับเนี่ยโอ้โหตอนนี้ต้องบอกนะว่าไอ้ตัวเลขไอ้การส่งออกที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก็ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เพิ่งบอกมาล่าสุดเอาของไทยก่อนไตรมาสที่4บอกจะเหลือ 0.3% น่ะ GDP อ่ะ
ครับครับ
โอ้โหตกใจเลยไม่เรียกว่าไม่ใช่รถตกเหวว่าดิ่งเหวไปเลย
ครับ
<laughs> ที่ท่านบอกนะแต่ว่า
ครับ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 
ประเด็นหนึ่งผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่ของไทยอย่างเดียวในอาเซียนก็เจอคล้ายๆกันเหมือนกันหมด
ครับ
ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับคือความเป็นอาเซียนเนี่ยรูปก็เรียกว่าโมเดลทางเศรษฐกิจก็ส่วนใหญ่ก็พึ่งพาการส่งออกเยอะนะครับก็เป็น export led growth ก็คือว่าใช้ภาคการส่งออกเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนการขยายตัวทางเศรษฐกิจแล้วก็การส่งออกส่วนใหญ่ก็มาจากการเข้ามาลงทุนของต่างประเทศนะครับจีนเข้ามายุโรปเข้ามาสิงคโปร์เข้ามาอเมริกาเข้ามาเพื่อเราใช้เราเนี่ยเป็นฐานการเพื่อการส่งออกนะเพราะฉะนั้นก็จะวัดได้จากเขาเรียกอัตราการเปิดประเทศนะครับอย่างประเทศ ในภูมิภาคเราที่มีอัตราการเปิดประเทศสูงก็คือเวียดนามนะครับเวียดนามเนี่ยพึ่งพาการส่งออกเยอะมากแล้วก็พึ่งพาไปที่อเมริกาเยอะด้วยนะครับเกือบ 40% ของการส่งออกทั้งหมดของเขาไปที่อเมริกา
โอ้
ประเทศ กัมพูชาก็พึ่งพาการส่งออกไปที่อเมริกาเยอะเป็นเสื้อผ้าพวกสินค้าที่เป็น labor intensive goods นะครับก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีมาตรการทางภาษีของบาทรัมป์เนี่ยประกาศออกมาถึงแม้ว่า เราอาจจะทุกประเทศส่วนใหญ่ก็เจรจาได้ในอัตราที่ใกล้เคียงกันนะครับยกเว้นประเทศเมียนมานะครับลาวซึ่งเขาก็ได้รับภาษีที่สูงกว่าเนี่ยก็กระทบเยอะเหมือนกันจากการที่เขาจะต้อง อัตราการขยายตัวจะลดลงนะครับแล้วก็ต้องเร่งหาตลาดใหม่ว่าจะไปที่ไหนแทนอเมริกาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกประเทศในภูมิภาคนี้กำลังเร่งลงมือกันอยู่ครับ
แต่ว่าถ้าเราดูว่าไอ้มันปัญหามันก็เหมือนกันถูกไหมฮะคล้ายกันนะแต่ว่าบางประเทศอาจจะมากน้อยอย่างไทยพึ่งพาไปสหรัฐอเมริกาประมาณสัก
ใช่ครับ
20% ใช่ไหมของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดทางอินโดนีเซียอาจจะน้อยหน่อยเพราะเขาพึ่งพาเรื่องของการบริโภคอุปโภคภายในประเทศมากมากกว่าการส่งออกถูกไหมฮะ
ครับครับ ครับครับ ใช่ ใช่ครับ ครับครับครับ
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงคือ มันเจอคล้ายๆกันเจอเหมือนกันหมด
ครับ
มันจะต้องทำยังไงอ่ะถ้าอย่างนี้ในอาเซียนจะต้องทำยังไงมันจะต้องมีความร่วมมือของอาเซียนหรือว่าของแต่ละประเทศจะไปทำของตัวเองมันจะต้องเป็นยังไงอ่ะ
ผม จริงๆข้อเสนอทางกลยุทธ์ทางวิชาการก็คือว่าอาเซียนต้องค้ากันเองให้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราค้ากันเองประมาณ 30% ของมูลค่าการค้าทั้งหมดของอาเซียนนะครับที่เหลือก็ค้ากับอเมริกาจีนสหภาพยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับซึ่งทางข้อเสนอทางวิชาการคือว่าถ้าดูสหภาพยุโรปเนี่ยเขาค้ากันเอง 60% ของมูลค่าการค้าทั้งหมดนะครับในประมาณ
อืม
ส่งนำเข้าส่งออกกันเอง26 21ประเทศ 60% ของเรา10ประเทศเนี่ยเราค้ากันเอง 30% นะเพราะฉะนั้น
อืม
หนึ่งที่ต้องทำคือว่าอาเซียนก็ต้องมุ่งเน้นที่จะทำการค้าขายกันเองให้มากขึ้นนะครับก็ต้องไปแก้ปัญหาเหมือนกันเรื่องโครงสร้างการผลิต ที่เราผลิตคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแล้วก็มันมีความซับซ้อนสูงเนี่ยมันก็ต้องมานั่งคุยกันว่าใครเก่งอะไรจะผลิตอะไรในอนาคตต้องเป็นแบบนั้นคือว่าใช้ comparative advantage ตามหลักของการค้าระหว่างประเทศนี่เป็นตัวเลือก sector ในการผลิต แล้วก็สำคัญมากคืออาเซียนจะต้อง ยกเลิกมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีนะครับซึ่ง มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับประเทศที่ใช้มาตรการทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีมากก็คืออินโดนีเซียนะครับใช้มา ATM เยอะมากเวียดนามก็เยอะประเทศไทยเราก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นความเป็นประชาคมอาเซียนต้องมานั่งคุยกันว่าเราจะลดละเลิก มาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีอย่างไรการใช้โควต้า การใช้มาตรการที่อาจจะตรวจเข้มเกินไปใช้เวลามากเกินไปการกำหนดมาตรฐานที่มันสร้างภาระแก่ผู้นำเข้าส่งออกพวกนี้ครับซึ่งทุกอย่างมันก็จะถูกถ่ายทอดไปยังผู้ผลิตและผู้บริโภคพวกนี้ต้นทุนทั้งหลายนะครับจะลดกันยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาเซียนควรจะทำนี่คือเราทำภายในกันเองนะครับสองคือว่า
อืม
อาเซียนรู้แล้วแต่เป็นประเทศเล็กนะครับประเทศเล็กหมดเลยนะครับอินโดนีเซียถึงแม้ว่ามีประชากรประมาณสัก270ล้านคนในแง่ของ GDP ก็ไม่ได้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเจรจากับประเทศนอกภูมิภาคร่วมกันจับมือกันเนี่ยเป็นสิ่งที่อาเซียนควรจะทำนะครับ อาเซียน EU ซึ่งตอนนี้ EU ก็เจาะเจรจาเจาะเป็นรายประเทศนะครับเจาะประเทศไทยเรากำลังเจรจา EU อยู่เพิ่ง เมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็ EU อินโดนีเซียก็เพิ่งสรุปไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอาเซียนเองก็ควรจะจับมือกันเป็น10ประเทศเนี่ยเพื่อสร้างอำนาจต่อรองเพราะเรา10ประเทศเนี่ยเรามีประชากรเกือบ600ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปคุยกับใครไปคุยกับแอฟริกาไปคุยกับอเมริกาเหนือไปคุยกับเอเชียใต้มันก็จะมีอำนาจต่อรองสูงอันนี้เป็นไอเดียทางวิชาการแน่นอนครับมันก็ต้องมานั่งกำหนดกลยุทธ์กันว่าอาเซียนเนี่ยจะเดินไปคู่กันยังไงนอกจากว่าจะทำความร่วมมือกันเพื่อที่จะค้าขายกันเองลดมาตรการทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีดูแลเรื่องของการ ก้าวผ่านไปสู่กรีนไปสู่ดิจิทัลเนี่ยเราต้องจับมือไปคุยกับนอกภูมิภาคด้วย ไปประเทศเดียวประชากร 60-70 ล้านคนอาจจะไม่น่าสนใจไม่มีเสน่ห์แต่ถ้าไปทั้งขบวนทั้งระบบเลยก็น่า
อืม
มีโอกาสที่เราจะมีมาตรรองสูงกว่าและมีโอกาสที่จะได้รับความสนใจจากผู้ค้ามากกว่านะครับ
อืมแต่ว่าดูมันเหมือนยากนะคือจริงๆคือใน
ยากใช่ใช่ใช่ครับ
ยากใช่ไหมเพราะในกลุ่มอาเซียนเองเนี่ยจริงๆถ้าเราพูดกันแบบตรงๆนะถ้าลองก็คือมันมีปัจจัยหรือว่ามันมีเรื่องของข้อขัดแย้งบางเรื่องที่มันแบบ
ใช่ ใช่ใช่
อย่างอินโดนีเซียกับมาเลเซียก็มีข้อขัดแย้งกัน <laughs> มาเลเซียกับสิงคโปร์ก็มีขัดแย้งกันไทยกับเวียดนามมี
ใช่ คือ
มันต่างคนต่างมีเวลามันจะทำอะไรมันยากนะ
คือเราต้องยอมรับนะครับว่าภูมิภาคนี้เป็นภูมิภาคต่างชาติสนใจนะครับ เพราะว่าเป็น
เออ
emerging market นะครับตลาดที่เศรษฐกิจเติบโตดีหลายๆประเทศเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเจอมาตรการ ตอบโต้ทางภาษีจากอเมริกาแต่เขายังคงมีกำลังซื้อในบริโภคที่แข็งแกร่งอย่างเวียดนามนะครับเขาก็กระทบ อาจจะมากกว่าเราด้วยซ้ำไปจากมาตรการตอบโต้ทางภาษีของอเมริกาแต่ด้วยความเป็นที่เขาเป็นสังคมคนหนุ่มสาวใช่ไหมครับที่มีคนผู้บริโภคเป็นคนหนุ่มสาวจำนวนมากเนี่ยนะครับตลาดมันก็คนอาจจะมีรายได้ไม่เยอะแต่ว่าใช้จ่ายเยอะใช้จ่ายเยอะ
อืม
มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจก็ยังโตได้อยู่ตลาดภายในประเทศของเขาเนี่ยมันยังมีความคึกคักอยู่อันนี้ก็เป็นความได้เปรียบของเขาทีนี้ถามว่าถ้าเขาสนใจอย่างเงี้ยเขาก็เจาะไปรายประเทศได้ทีนี้อาเซียนเองเนี่ย มันคงจะต้องไม่ได้ใช้เวลาภายในระยะสั้นหรอกครับก็ต้องกำหนดว่าเราจะจับมือกันยังไงแล้วเอาวิกฤตตรงนี้มาเรียนรู้ร่วมกันว่า เอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยพอเจออเมริกาประกาศมาภาษีตอบโต้ปุ๊บเนี่ยคุณณัฐพงศ์จะเห็นว่าโอ้หลายประเทศวิ่งเข้าไปหาเลยเสนอเลยอย่างเวียดนามเสนอเป็น
อืม อืม
0% เลยนะครับภาษีนำเข้าจากอเมริกาโดยไม่ได้คุยกันเลยอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องหาวิธีการซึ่ง
อืม
ก็ควรจะเริ่มต้นจากข้อเสนอทางภาควิชาการก่อนว่าเอ๊ะมันจะมีการพูดคุยกันยังไงจับมือกันยังไงซึ่งตรงนี้ ในแง่ของรัฐบาลเองมันก็บางครั้งเนี่ยรัฐบาลก็ต้องการช่วงชิงโอกาสของทางประเทศใช่ไหมครับอันนี้เราเข้าใจได้แต่ในระยะ long term ซึ่งอาเซียนเราตั้งกันมาตั้งแต่ 2015 เนี่ยมันก็ต้องมีกลยุทธ์ร่วมกันที่จะจับมือกันออกไปนอกภูมิภาคซึ่งเราทำได้ดีมากนะครับสมัยท่านที่ดร.สุรินทร์พิศวรรณเนี่ยเป็นเลขาธิการอาเซียนนะครับทำได้ดีมาก คนไทยคนนี้นะครับสร้างผลงานให้กับอาเซียนได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาเซียนเองก็ต้องปรับตัวตอนนี้วงการวิชาการพูดกันแบบนี้ก็คือว่าอาเซียนต้องมีความแข็งแกร่งมากขึ้น เลิกมองปัญหาที่เรามีอะไรที่มันบาดหมางกันเล็กน้อยเนี่ยเพื่อมองภาพรวมเพราะว่าไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ในโลกแบบนี้โลกที่อเมริกาก็
อืมอืม
ไม่ยอมเป็นมิตรกับใครจีนก็ต้องดูแลปัญหาภายในประเทศใช่ไหมครับยุโรปก็ยังมีปัญหาที่ราคาสั่งอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากที่เราจะเดินไปคนเดียวแล้วจะไปคุยกับใคร
อืม
ต้องใช้ความเป็นอาเซียนเป็นความได้เปรียบครับ
อืม มันจะแยกได้ไหมคือด้วยความที่รวมตัวกันเป็นอาเซียนเนี่ยมันมีมิติทั้งเศรษฐกิจมันมีมิติทั้งคือถึงแม้ว่าจะไม่ยุ่งการเมืองระหว่างกันนะแต่ว่าท้ายที่สุดก็โผล่เข้ามายุ่งอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
มันจะมีแบบเป็นโซนเฉพาะเราจะทำกันในอาเซียนจะแบบคุยกันเฉพาะเวทีเนี่ยเป็นเวทีเศรษฐกิจอย่างเดียวเพื่อจะไปเจรจาอย่างเงี้ยได้ไหม
มีครับมีครับตอนนี้
มีไหมฮะ
ผมเรียนว่าตอนนี้เรากำลังเจรจาอาเซียน Korea นะครับ
อืม
อาเซียน Korea ซึ่งก็เป็นการอัปเกรดการความตกลงที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เกาหลีก็สนใจเรานะเขาเร่งการเจรจามากเขาก็อยากจะใช้เราเป็นฐานในการลงทุนนะครับเขาเห็นญี่ปุ่นเนี่ยมาสร้างฐานการผลิตในภูมิภาคนี้ได้ประโยชน์ไปเยอะมาก เขาก็อยากจะเจรจาอาเซียน Korea ซึ่งเราคิดว่าจะสรุปไปในปีนี้นะครับไปในสิ้นปีนี้คงสรุปได้ก็จะเป็นตัวหนึ่งทีนี้มันก็มีญี่ปุ่นมีออสเตรเลียนิวซีแลนด์พวกนี้ครับก็ต้องอาเซียนก็ต้องเจรจาเพื่อที่จะเปิดตลาดให้กว้างขึ้นและก็ลึกมากขึ้นซึ่งแต่ละประเทศก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราปกป้องผู้ค้าปกป้องด้วยมันก็ไม่เกิดการค้าเสรีนะครับเพราะเราพูดว่าเรายึดมั่นต่อการค้าเสรีในรูปแบบของการเจรจาหลายๆฝ่ายอาเซียนเองก็เป็นรูปแบบหนึ่งซึ่งสามารถใช้ความเป็นอาเซียนไปเจรจากับนอกประเทศได้ก็ทำได้ถามว่ายากไหมนะครับ
อ่า อืม
ยากครับจริงๆแล้วยากเพราะว่า ในการรวมตัวแบบนี้ครับถ้ามันไม่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพทุกคนก็จะคิดถึงผลประโยชน์ระยะสั้นของตัวเองก่อนแต่ว่าที่ผ่านมาต้องเราว่าอาเซียนก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับในแง่ของการสร้างเป็นประชาคมเศรษฐกิจเราก็สามารถที่จะลดภาษีเป็นศูนย์ระหว่างกันได้ซึ่งก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับผมว่าความตกลงนี้เป็นความตกลงที่ค่อนข้างยาก
อืม
เราทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทำเดินหน้าต่อไปยังไงในแง่ของ การลดมาตรการ กิจการทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีการมุ่งเน้นการเปิดเสรีภาคบริการให้มันลึกและกว้างมากขึ้นนะครับการให้คนในอาเซียนเดินทางไปทำงานในบางกลุ่มวิชาชีพได้สะดวกมากขึ้นเรามีความตกลงนะครับการเคลื่อนย้ายแรงงานวิชาชีพของอาเซียน
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นแพทย์วิศวะสถาปนิกแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ เคลื่อนย้ายได้จริงเรามีข้อจำกัดอยู่สิ่งเหล่านี้มันก็ค่อยทลายไปเพราะว่าการเอาบุคลากรเข้ามามีความชำนาญมาก็คือการถ่ายทอดความรู้นะครับก็เกิดการก็เกิดลงทุนเพื่อดึงคนเข้ามาผมคิดว่าไอเดียพวกนี้มันเป็นไอเดียใน
อ่า
long term นะครับแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยเราที่ทำได้คือการลดมาตรการกีดกันการค้าที่ไม่ใช่ภาษีให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็การเจรจากับประเทศคู่ค้าอย่างเกาหลีอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อค้ากันมากขึ้นอันนี้ผมว่าเป็นไปได้ในทางปฏิบัติครับ
อ่า ด้วยความแตกต่างเรื่องของขนาดเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเป็นปัญหาไหมสำหรับอาเซียนแล้วก็จะมีการใช้อาเซียนไปเป็นไอ้อะไรตัวที่จะ drive ในต่างประเทศได้เนี่ย
ผมคิดว่าประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในอาเซียนก็คืออินโดนีเซียใช่ไหมครับอินโดนีเซียก็
ครับ
ยอมรับว่าเขาก็ออกไปนอกเขาเป็นประเทศมุสลิมด้วยเขาก็มีโอกาสในหลายๆช่องทางนะครับ ภายใต้การนำของมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนขณะนี้ ก็เห็นความคึกคักของอาเซียนระดับหนึ่งนะครับที่มาเลเซียก็พยายามให้ความสำคัญกับการที่เขาเป็นประธานนะครับ ก็หวังว่าในระยะต่อไปข้างหน้าการขับเคลื่อน วิสัยทัศน์อาเซียน 2040 2045 ซึ่งเพิ่งประกาศไปเนี่ยจะเห็นความเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับก็ต้องให้ความหวังครับแล้วก็ที่จะร่วมมือกันคนในภูมิภาคนี้ถ้าเราเห็นชัดๆนะคุณท่านพงษ์ตอนนี้คนที่มาเที่ยวบ้านเรา ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนในอาเซียนนะครับเป็นคนเวียดนามเป็นคนอินโดนีเซีย
ครับ
เป็นคน
อ่า
มาเลเซียที่มาเที่ยวบ้านเราเรื่องของการเคลื่อนย้ายบุคลากรนักท่องเที่ยวเราทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ถ้ามันเกิดขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็เกิดความสัมพันธ์เป็น people to people เนี่ยมันก็ทำให้โอกาสในการเปิดเสรีในบัตรมากขึ้นตอนนี้ลูกค้าที่มาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นลาวก็ตามก็ได้ประโยชน์จากการที่คนอาเซียนไปเที่ยวอาเซียนเที่ยวอาเซียนมากขึ้นตรงนี้ค่อนข้างได้ผลแต่ก็ต้องขับเคลื่อนในธุรกิจอื่นด้วยอย่างการสร้างความเชื่อมโยงทางด้าน infrastructure ต่างๆก็ต้องเร่งดำเนินการ การเชื่อมโยงทางอากาศค่อนข้างดีนะคุณณัฐพงศ์มีสายการบินที่บินระหว่างกันมากเลยครับค่อนข้างดี การเชื่อมโยงทางถนนที่มันเป็น missing link อยู่ก็ต้องเร่งทำรถไฟก็ต้องเร่งทำเพื่อที่จะให้เราสามารถเชื่อมโยงกับลาวได้มากขึ้นใช้รถไฟลาวส่งผ่านไปที่จีนทำให้ต้นทุนในการขนส่งลดลงนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ต้องใช้วิชาการเป็นตัวชี้การเจรจาภาครัฐเนี่ยเป็นคนเจรจากันแล้วก็เอกชนก็เป็นตัวขับเคลื่อนจริงๆเอกชนพร้อมมากนะครับ
ครับ
ในการใช้ประโยชน์จากความตกลงก็จากมาเมื่อวานผมก็ได้มีโอกาสไปรับฟังการแถลงนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็มีมาตรการต่างๆที่น่าจะเห็นได้ชัดว่า เราจะใช้เพื่อนบ้านเนี่ยเป็นฐานมากขึ้นในอนาคตนะครับ
อืม
เร่งการเจรจา FTA ไทยเกาหลีนะครับแล้วก็
ครับ
ให้ความสำคัญกับเอเชียใต้ซึ่งก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากขึ้นอันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะเดินออกไปข้างนอกนะครับในแง่ของการจับมือกันได้นะครับเอเชียใต้ก็สนใจเรานะครับก็ที่จะทำการค้าร่วมกันมากขึ้นนะครับ
คือพูดง่ายๆคือว่าตัวไทยเองอ่ะเราจะหาทางออกรอดเศรษฐกิจยังไงเราก็ต้องลุยของเราไปและขณะเดียวกันน่ะไอการรวมกลุ่มอาเซียนอ่ะมันก็มีความ
ใช่ครับ ต้องเดินคู่ขนานครับต้องเดินคู่ขนาน
มันต้องเดินคู่ขนานถูกไหมมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเดินไปเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ อย่าคือประเทศเราก็ต้องเดินด้วยแต่อย่าทิ้งความเป็นอาเซียนเป็นฐานนะครับเพราะว่าพอถึงกลับมาปุ๊บเนี่ยเราก็บอกเรามี
เอ๊ะ อ่า
back นะเรามีเพื่อนเราอีกประมาณ 8-9 ประเทศนะนี่ก็เป็นความสำคัญอยู่ครับ
อืม อืมเห็นผู้ประกอบการหลายต่อหลายคนผมเห็นคำแนะนำหลายหลายที่นะฮะว่าเวลาที่เราคนที่จะออกไปค้าขายในต่างประเทศบางทีเนี่ยมันนอกเหนือจากดู FTA ของไทยนอกเหนือดูจากไอ้เรื่องของการกีดกันทางการค้าหรือว่าภาษีประเทศคู่ค้าแล้วเนี่ยคือไอ้อาเซียนเนี่ยมันเคยไปทำ FTA ต้องเยอะต้องแยะกับหลายที่อย่าลืมใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ยมันมีผู้ประกอบการที่มันเขาลืมเขาพลาดตรงนี้ไปเยอะน้อยมากมายขนาดไหนฮะ
ใช่ครับ ผมว่าเรายังใช้ประมาณสัก 60% มันควรจะใช้ประมาณสัก 80% ของการส่งออกทั้งหมดนะครับ ในแง่ของการใช้ประโยชน์จาก
อ๋อ
FTA RCEP ซึ่งอาเซียนไปจับมือคุยกันกับอีก 4-5 ประเทศเนี่ยมีจีนมีออสเตรเลียนิวซีแลนด์ มีญี่ปุ่นอยู่ด้วยอันนี้ก็ยังต้องเร่งให้เกิดการใช้ประโยชน์มากขึ้นเพราะว่า
อืม
สิ่งที่คนไทยต้องเรียนรู้คือการสะสมแหล่งกำเนิดสินค้านะครับคือการนำเข้ามาแล้วส่งไปประเทศอื่นได้ภายในอาเซียนตรงนี้มันจริงๆกฎระเบียบเนี่ยมันก็ยังต้องเรียนรู้นะครับแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยคือเราผลิตที่ประเทศไทยเราอาจจะนำเข้าชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนจากต่างประเทศก็ได้ที่ต้นทุนถูกกว่าใช่ไหมครับแล้วก็ใช้แรงงานไทยใช้เทคโนโลยีของไทยใช้ skill คนไทยผลิตและส่งขายไปขายในประเทศในอาเซียนก็ได้ภาษีก็เป็นศูนย์อยู่งั้นเราต้อง
อ่า
sourcing ให้เป็นคือเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีและราคาถูกนำเข้ามาผลิตในประเทศไทยใช้แรงงานคนไทยแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศ even แม้แต่ว่าเราไปตั้งโรงงานที่ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ส่งวัตถุดิบจากบ้านเราไปบางส่วนใช้ resource จากประเทศเพื่อนบ้าน ส่งไปขายประเทศอื่นก็ทำได้นะครับก็คือการเรียกว่าการผลิตโดยใช้หลักการของการจัดการห่วงโซ่อุปทานนะครับอันนี้ที่หลายประเทศก็ทำกันอยู่ที่อเมริกาทำที่เกาหลีทำก็คือการมองถึงการหาแสวงหาวัตถุดิบที่มีราคาถูกกว่าภาษีเป็นศูนย์จัดการโลจิสติกให้ดีและมาประกอบ
อืม
ในบางขั้นตอนแต่ละประเทศส่งมาแล้วก็ส่งไปขายนอกภูมิภาควันนี้เป็นโอกาสมากๆของอาเซียนนะครับเพราะว่าตลาดมันเรามีจุดแข็งที่บางส่วนที่เราสามารถเชื่อมกันได้นะครับอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นแล้วอย่างสิ่งทอเรานำเข้าวัตถุดิบจากฟิลิปปินส์มาเราทอมาเป็นผ้าผืนส่งไปที่เวียดนามคนไทยไปลงทุนที่เวียดนามใช้แรงงานอย่างเวียดนามส่งไปสหภาพยุโรปนี่คือห่วงโซ่อุปทานซึ่งเป็นหลักคิดที่สำคัญของการค้าสมัยใหม่นะครับคือการจัดการห่วงโซ่อุปทานโดยการใช้ความได้เปรียบจาก
อืม
FTA เนี่ยเป็นตัว ลดต้นทุนอันนี้เป็นโอกาสของคนไทยได้ครับ
ผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านรองมากนะครับที่มาช่วยอัปเดตนะเรื่องทางรอดของอาเซียนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะครับท่านรองวิมลปั้นคงนะก็ มาคุยให้ฟังนะครับส่วนช่วงหน้าฮะรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะเดี๋ยวจะไปดู เรื่องของพันธบัตรเรื่องของบอนด์หน่อยนะโอ้โหต่างชาติขายเยอะนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ